ไอเดียลน่าสนใจมากๆ
ทุกอย่างมันจะชัดเจนเห็นภาพตั้งแต่แรก จะไม่มีการตกหล่นใด ๆ เลย
ก็น่าจะช่วยทุ่นแรงได้เยอะค่ะแบบ
ทุกอย่างออกมาเหมาะสมค่ะ แล้วก็รวมถึงข้อมูลใหม่ ๆ ที่ได้รับวันนี้ด้วย ทั้งเรื่องของโปรแกรมแล้วก็ innovation ใหม่ ๆ เลยค่ะ มันถ้าเป็นของของ cost อะค่ะมองว่าเรื่องการดึงปริมาณหรือการอะไรอย่างเงี้ยมันมันน่าจะเป็นผลดีจะละเอียดกว่ากว่าการทำเองเป็นการ double check ได้ค่ะ
ดีค่ะในช่วงของเรื่องเวลาแล้วก็สถานที่ค่ะ
การจัดงานวันนี้ดีเยี่ยมมากเลย แล้วก็เรื่องการใช้งานอันนี้เป็นเป็นทางเลือกทางหนึ่งแล้วกัน ไอเดียลน่าสนใจมากๆ ซึ่งค่อนข้างที่จะครบเครื่องเหมือนกัน
ก็ถ้าเป็นในเรื่องของแบบช่วยในการแบบเอ่อวิเคราะห์ตัวโครงสร้างอะค่ะตัว connection ต่างๆก็น่าจะช่วยทุ่นแรงได้เยอะค่ะแบบ
ก็คือทำงานน่าจะประยุกต์ใช้กับการทำงานได้ได้ดีมากๆค่ะ ในส่วนของของ cost ของการประมาณราคา เพราะว่าทุกอย่างมันจะชัดเจนเห็นภาพตั้งแต่แรก จะไม่มีการตกหล่นใด ๆ เลย ถ้าถ้าถ้าได้นำมาใช้